จะมีข้ออ้างว่าเดี๋ยวรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอำนาจรัฐสภาให้เสร็จก่อน
ไม่ไม่ค่ะมันแยกกันค่ะ
แยกกัน
มันแยกกันก็คือก็คือประชามติมันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องศาล
อ๋ออันนี้ อันนี้ประชามติโอเค โอเค
ศาลจะบอกว่า ให้ทำสองครั้งสามครั้งหรือสี่ครั้งห้าครั้งก็แล้วแต่แต่ว่าอันเนี้ยศาลบอกว่าให้ทำกี่ครั้งเราเราก็ทำเพิ่มไงถ้าเขาบอกว่าทำสามถ้าครั้งนี้ทำไปแล้วหนึ่ง
อ่าอ่า ฮะ อืม
ก็โอเคเพิ่มอีกสองอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ โอ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวยิ่งถ้าเราไปรอศาลรัฐธรรมนูญก็ยิ่งช้าใหญ่
อืม
เพราะว่าสามเดือนแล้วศาลยังวินิจฉัยอยู่เลย
ฮะ
ทำไมวินิจฉัยนานมากไม่ทราบเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เริ่มต้นได้แล้วแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวทางฝั่งสสเนี่ยเขาก็คงจะผลักดันเรื่องนี้คือบรรจุเข้าเป็นระเบียบวาระแรกเลยอะของการเปิดสภา
ครับ ครับ วันที่สามสามสี่กรกฎา
วันที่สามเป็นวันพุธใช่ไหมคะ วัน
น่าจะตรงกับวันพุธ
ถ้าถ้าเป็นวันพุธเนี่ยสสก็ประชุมเลยนะ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นวันพุธเนี่ยสสประชุมเลยส่วนสวจะเริ่มประชุมวันจันทร์ที่เจ็ด
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นสสประชุมได้เลยถ้าประชุมได้เลยเนี่ย ท่านประธานบรรจุระเบียบวาระแรก ลงมติปั๊บประกาศในราชกิจจานุเบกษาได้เลยกกตมีหน้าที่ไปจัดทำระเบียบสำหรับการทำประชามติ
ครับ
เพราะว่ามันจะต้องมีระเบียบว่า จะจัดทำประชามติตามทะเบียนบ้านอะไรยังไงจัดอะไรเขาเขาต้องมีระเบียบออกมา
ครับ
ค่ะ
แต่เรื่องวาระประชุมเห็นรัฐบาลเขาจะเอาเรื่องคาสิโนเข้าก่อนนะ
ยังไงเดี๋ยวคล้องไปตีให้เขาได้ยินนะคะให้เขาได้ยินว่าดีโมงยามแห่งการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ จริงๆรัฐบาลน่าจะเห็นพิษของรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้ว
อืม
ว่ามันร้ายกาจมากถ้ายัง ขืนดึงดันที่จะไม่แก้เนี่ยรัฐบาลเองจะตกหลุมดำของรัฐธรรมนูญ
อืม อาจารย์ไหนๆขออีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าทางกรรมาธิการทหารของสวเขาก็จะเปิดอภิปรายหนึ่งห้าสามเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาให้รัฐบาลมาชี้แจง
อืม ค่ะ
ส่วนนี้อาจารย์เห็นด้วยไหมฮะในฐานะสวว่าจะให้เปิดอภิปรายส่วนนี้
คือเดนไม่ได้ร่วมลงชื่อในการเปิดตรงนี้แต่เดนคิดว่า เรื่อง การระหว่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็ต้องระมัดระวังในการที่จะสื่อสารออกไปสำหรับผู้ที่มีสถานะไม่ว่าจะเป็นสสสวรัฐมนตรีหรือฝ่ายความมั่นคงต่างๆ
อืม ฮะ
คือทุกคำพูดที่ออกไปนั้นเนี่ยจะถูกนำไปใช้เป็นประโยชน์ในทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจา ผ่านทวิภาคีหรือว่าการการที่จะเป็นหลักฐานในศาลโลก เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ ต้องระมัดระวังมากๆนะคะว่าคือไม่ได้พูดออกไปเพียงเพื่อที่จะระบายอารมณ์ความรู้สึกแต่ทั้งหมดถ้าคนที่พูดเนี่ยมีสถานะ
อืม
ต้องรับผิดชอบ เพราะมันจะส่งผลต่อประเทศชาติด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องต้องดึงสตินิดนึง
ครับ อืมอืม
ถ้าถ้าเผื่อว่าจะสื่อสารอะไรออกไปให้นึกถึงว่า มีสถานะเป็น ผู้แทนของประชาชน มีสถานะเป็นสสสว
อืม
แล้วจะพูดอะไรออกไปเนี่ยมันเหมือนเป็นพูดในนามประเทศ
อืม
ต้องระวังค่ะ
ก็คืออภิปรายได้ประชุมลับ
ประชุมลับได้ไหมอาจารย์
อ่า
เอ่อคือก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้มันก็ก็อาจจะอาจจะลด ความดุเดือด การเผชิญหน้า เพราะว่าถ้าถ้าเป็นมีคำพูดอะไรที่หลุดออกไปจากผู้มีสถานะ
อืม ครับ
เช่นเป็นสสหรือสวมันจะถูกเก็บไป เป็นข้อมูลเป็นหลักฐาน
อืม
ที่ใช้ในในในทางคดีได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับโอเค อ่ะขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
โอเคค่ะ
ถ้ามันเปิดหรือไม่เปิดเนี่ยมันจะประโยชน์ต่างกันไหมเพราะว่าฝั่งกรรมาธิการทหารเขาก็บอกว่ามันก็เป็นข้อเสนอแนะที่รัฐบาลจะไปกำหนดมาตรการในการดูแลชายแดนอะไรพวกนี้ค่ะอาจารย์
คือจริงๆแล้วตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของเอ่อกลยุทธ์ในการที่จะเอ่อทาง ศูนย์บริหารสถานการณ์ ซึ่งได้ยินว่าตอนนี้ตั้งขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะช้าไปหน่อย แต่ก็ตั้งแล้ว <laughs> เขาก็คงจะต้องใช้กลยุทธ์ในการที่จะ วางแผนแล้วก็ในเรื่องของการสื่อสาร ให้มีเอกภาพ ตรงนี้จริงๆแล้วประเด็นเราไม่ได้เพลี่ยงพล้ำ ในเชิงยุทธศาสตร์ แต่ว่าเราเพลี่ยงพล้ำในเชิงการสื่อสาร นะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่า เราเปิดให้มีการสื่อสารออกไปโดยที่ อาจจะเป็นการสื่อสารที่ไม่ไม่ไม่เป็นทางการหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบในภาพรวมก็ต้องระมัดระวังค่ะ